ปาฏิหาริย์รกแมว เครื่องรางสุดแสนหายาก ช่วยเรียกทรัพย์ ส่งเสริมโชคลาภ เพียงบูชาถูกวิธี ลองมาติดตามรับชมกันดูนะ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เชื่อว่าคนไทยหลายๆคน คงต้องได้ยินได้ฟัง เกี่ยวกับความเชื่อปาฏิหาริย์ของการบูชารกแมวกันอยู่บ่อยๆ วันนี้ทางเราจึงขอนำเสนอคาถาบูชารกแมว วิธีบูชารกแมว และวิธีเลี้ยงบูชารกแมว เพื่อตอบข้อสงสัยให้กับผู้ที่สนใจอยากหารกแมวมาบูชา เพื่อเป็นตัวช่วยอีกทางกันนะครับ ถามว่ารกแมวนั้นคืออะไร ก็ต้องขอบอกว่า รกแมวเป็นเครื่องรางของขลังตามธรรมชาติโดยมีความเชื่อกันว่าเป็นเสมือนเมตตามหานิยม เป็นของที่หายาก เพราะโดยธรรมชาติของแม่แมวจะหลบไปคลอดลูกในที่ลับตา และแม่แมวส่วนใหญ่นั้นก็จะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณของสัตว์ แต่หากแมวตัวไหนให้โชคแก่เจ้าของ โดยไม่กินรกเข้าไป เจ้าของแมวก็ถือว่ามีโชคลาภ สามารถเก็บรกแมวไว้ติดตัวเพื่อเรียกทรัพย์และส่งเสริมโชคลาภได้ ในทางด้านปาฏิหาริย์เกี่ยวกับรกแมวนั้น เป็นที่เชื่อกันว่า การที่มีรกแมวไว้บูชานั้น จะช่วยเรียกโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ทำให้หากินคล่อง หากเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ หรือที่เก็บเงินเก็บทอง เมื่อใช้หมดแล้ว รกแมวก็จะช่วยเรียกทรัพย์กลับมาใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพทุกอาชีพ อีกทั้งยังเหมาะแก่ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชค อย่างเช่นการซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ และมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ที่ผู้ที่มีรกแมวบูชาอยู่ ออกมาเล่าประสบการณ์ความโชคดี จากการถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล หลังจากได้นำรกแมวมาบูชาที่บ้าน สำหรับวิธีเก็บรักษารกแมวนั้นตามความเชื่อของคนไทย การเก็บรกแมวทำได้โดยการนำรกแมวไปคลุมกับผงขมิ้น หรือผงแป้ง หลังจากนั้นให้นำไปตาก ผึ่งลมจนแห้งสนิท แล้วจึงเอามาเลี่ยมใส่กรอบไว้บูชา โดยห้ามตัดแบ่งรกแมว สามารถพกไว้ติดตัว หรือเก็บไว้ในที่เก็บเงินเก็บทอง ที่บ้านหรือร้านค้า สำหรับผู้ประกอบกิจการการค้าก็ได้ สวดคาถาบูชารกแมวเป็นประจำ นอกจากนั้น ตามความเชื่อของผู้คนบางกลุ่ม ก็มีการปิดแผ่นทองคำเปลว และให้พระอาจารย์ที่นับถือช่วยปลุกเสกให้ด้วย และส่วนข้อปฏิบัติในการบูชารกแมวนั้น ก็จะมีอยู่หกข้อหลักๆดังนี้ หนึ่ง หลังจากบูชารกแมวมาแล้ว ควรตั้งชื่อให้แก่รกแมวให้เรียบร้อย สอง ก่อนนำรกแมวเข้าบ้าน ให้จุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเปิดทางให้รกแมวด้วย สาม เมื่อนำเข้าบ้านแล้ว ให้หาภาชนะมาใส่ อาจใส่ไว้บนพานก็ได้ แล้วให้หาผ้าสีแดงมารองไว้ สี่ ให้เลี้ยงบูชารกแมวด้วยน้ำ นม อาหารแมว ปลาทู หรือสิ่งที่แมวชอบกิน สามารถเลี้ยงและสวดคาถาบูชารกแมวได้ทุกวัน ทุกวันพระ หรือทุกวันเกิดก็ได้นะ ห้า พกติดตัวไว้ในกระเป๋า หรือกระเป๋าสตางค์อยู่เสมอ หากจะเจรจาค้าขาย พูดคุยกับผู้ใหญ่ หรือก่อนจะเสี่ยงโชค ให้ท่านกล่าวคาถาบูชารกแมวก่อน และภาวนากับรกแมวให้ช่วยเรื่องนั้นๆก่อน โดยสามารถบนด้วยปลาทูก็ทำได้ และหก เวลาไปวัดทำบุญ ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับรกแมวด้วยทุกครั้งนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ก่อนนำรกแมวเข้าบ้านกันนะครับ ก่อนที่จะนำรกแมวเข้าบ้าน ให้ท่านขอเจ้าที่ที่บ้านก่อน โดยใช้ธูปสิบสอง หรือสิบหกดอกก็ได้นะ แล้วให้กล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่าน อยู่บ้านเลขที่อะไรก็ว่าไป ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแห่งนี้ ที่ปกปักรักษาบ้านของข้าพเจ้า จงเปิดทางให้รกแมว ท่านตั้งชื่อรกแมวว่าอะไรก็บอกไป ให้เข้าออกบ้านของข้าพเจ้าได้โดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์ เสริมบารมี การค้าขาย โชคลาภ เมตตามหานิยม ขอให้เจ้าที่ช่วยเปิดทางให้รกแมว รกแมวชื่ออะไรก็ว่าไป ด้วยเถิด เพียงเท่านี้เป็นอันว่าเสร็จพิธี จากนั้นเมื่อเราต้องการบูชา ด้วยพระคาถาบูชารกแมว ให้ท่านทำตามดังนี้ คือหลังจากที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเปิดทางให้แก่รกแมว พร้อมกับตั้งชื่อให้รกแมวแล้ว คราวนี้เราก็มาดูวิธีการสวดบูชารกแมว แบบฉบับของหลวงปู่คำบู คุตตาจิตโต โดยท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีการเล่าขานกันว่ามีพุทธคุณเข้มขลังแห่งวัดกุดชมพู ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยเริ่มจากการจุดธูปห้าดอก ตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ว่าพระคาถาบูชารกแมวเก้าจบ โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มาอาอู มานิมามา มาสือของเรา มารักเรา มาหาเรา มาชิมา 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 หลังจากกล่าวคาถาบูชารกแมวจบแล้ว ให้ตั้งจิตตราลึกถึงหลวงปู่คำบู และครูบาอาจารย์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ จากนั้นให้อธิษฐานตามที่ท่านปรารถนาได้เลยนะครับ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว ให้ทำการปักธูปไว้ในกระถาง หรือภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธี ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ